บักฮุงสุกหน่วยใหญ่ๆแล้วจ้ะพี่น้องนี่ที่สาวน้อยปลูกไว้นี่ ได้กินแล้ว เพราะว่าเพิ่นกินหมดหลายแล้วจ้ะเพิ่นเหลือไว้ให้ พอดีสาวน้อยมาท่านพอดีได้กินอยู่ ตัวหน่วยใหญ่ๆขนาดหน่วยสิไปปลายเลยจ้ะยังหน่วยใหญ่อยู่ นี่ฮอนแลนด์ไปตะวันคักนี่อันนี้เพิ่นบิดไว้ย่านบ่ได้กินเพิ่นใส่ตู้เย็นไว้มันละบ่ทันได้ เหลืองอันนี้บิดบิดเขียวๆนี่เมื่อวานนี่เหลือง เหลืองงามพอดี อันนี้ต้องเอาออกมาข้างนอกให้มันเหลือง นี่จังไดแต่ก็กินได้ล่ะคิดว่า มันแต่แซ่บคักหวานๆนะจ๊ะ มาพี่น้องมามาปาดบักฮุง ปาดบักฮุงสุกก่อน ตัวหวานคัก มาพี่น้อง ชัดบ่กล่องน่ะ ว้าว แดงคักเลยพี่น้องนี่เอาในไว้แต่เฮ็ดแนวอีกเนาะ เก็บในไว้กันใส่ถุงไว้ โอ้ หน่วยงามคักเด้อจ้า มันจะกินคัก เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมกัน ลองชิมมันก็จะเปียงกัน เนื้อบ่เละเด้อจ้า พอดีกินเลย อ๋อพี่น้องมา ชิมเบิ่งหวานบ่ อืม หวานค่ะ อืม <laughs> หวาน อืม จับ เนยพอดีเลย เดี๋ยวสิกล้าหลายๆพี่น้อง เสียงมอไซค์ เด็กแว้นเด็กแว้น
หวานบ่แม่
หวานหวาน
เดี๋ยว กินข้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวตบท้าย
หวานหวานอันนี้ปาดก่อน อันที่เพิ่นใส่ตู้เย็นไว้มันยังเขียวๆอยู่ค่อยเอาออกมาไว้ให้มัน มันบ่เฮาบิดเมื่อวาน
อืม
มันเหลืองมันสุกพอดี
เดี๋ยว กินข้าวหลังกินข้าวคนละเดี๋ยวพ่อยังสิกิน กินข้าวอิ่มถ้าตบท้ายถ้าบาน เออในหน่อยๆนึงเนาะ
ใครใครอยู่ต้นไม่ไหนอยู่
เอาไปเถอะ หาห้างไว้เถอะเอาพันธุ์มันอีกอืม ตากแห้งไว้
หวานหวาน
รักษาอย่างเดียวคืองัวล่ะอย่าแต่งัวมานี่ยามมันกินเบียร์ยามเฮาปลูก
อ๋อก็รักษา
เดี๋ยวสิล้อมไปดีๆดอก หม่องได้มีต้นบกฮุง
แต่พอปลูกไว้มันยังเหลืออยู่ล้อมไว้ ก็ดูล้อมนั่นตัว
นี่แล้วแต่เว้นออกเที่ยงหน้าเฮานี่แหละ
ต้นเป๋าตังเด้อพี่น้อง เสียงต่ำจัง วัดถ้าเพิ่นมันสิต้มใส่โอ่ง เจ้าคือปล่อยมันแห้งแต่บ่ฮดจักเที่ยบ่ยามมื้อเช้า ฮะ
ฮะ
เจ้าบ่ฮดมันจักเที่ยว่ามันสิแห้งแท้
โอ้
คือแห้งแล้งว่ามัน อิหยัง มันชุ่มๆก็เลยดินมันจะหมด น้ำแห้งแท้ ฟักบัวเฮาไปใส่หมดบ่ได้ซื้อฟักบัวน้อยๆ พอเห็นอยู่หมู่บ้านน่ะลืมซื้อ โอ้ยเย็น นี่เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดเบิ่งเจ้ากระต่ายหรือบ่กระต่ายเนี่ย กระต่ายน่ะเลี้ยแต่ตัวพ่อลูกตายหมดเนี่ย แต่ที่ตนค่ะ มันก็สิหกๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ทงหน้าเด้อจ้ะบ่แม่นเฮียน มันก็บ่ทันได้เป็นสัดเป็นส่วน เจ้ากระต่ายน้อยลูกแม่ มันเป็นตัวผู้เด้อจ้ะ ลูกเพิ่นก็ตายหมด บ่ไปซื้อมาใส่กันหรอกเนาะ
อย่างคือปานบ่เลี้ยง
บ่ออกมาไต่ใหญ่ไต่ใหญ่
ปานบ่อยู่นำเฮา
รถแตกแตก มันสิได้มั่งออกหมดแล้วนี่ มั่งออกให้มันนั่น มั่งออกหมดให้มันเหลือแต่ส่วน
บ่ได้ไปใส่ตัวมันถือรถใหญ่เข้าไปไว้
ก็เสียไปไว้ทั้งตัวรถก็ได้
อืม เดี๋ยวรถเข้าไปไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
อันนั้น มาเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าว กินข้าวกับตำบักทั่วกินหอมสิหมดแล้วล่ะ ตำบักทั่วกับทอดปลาทู กับไข่ข้าวต้มหน่อไม้ หน่อไม้กินบ่บ่งอ่อน เบิ่งอ่อน ถ้าอยู่ซื่อๆมันก็ร่มเย็นอยู่แล้วจะไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ร้อนคือเก่า
ฮ้อนน้ำใหญ่
เอาไว้ต้มอ่อนๆซะละพี่น้อง กินบ่ กินบ่ กินบ่ถามซื่อๆเด้อ
เยี่ยม
ถามซื่อๆได้บ่ให้ บ่ว่าง กินอันแก่ๆแล้วเจ้าอันอ่อนๆน่ะค่อยกิน ตำน้อยๆจังซี่แล้วพอดีแซ่บ อืม พอแล้วจะพอปะ แต่ก็กินใหม่เขาก็บอก มันจะค่อยกินกินเขายังคำหน่อย ว่าแซ่บเขาเนาะ
แซ่บ บ่แซ่บมึงอย่าไปดูให้มันเบิดนี่ ตำหมกทั่วก็สิหมดเลยสิว่าบ่แซ่บอีกบ่
เฮ็ดแล้ว